ครูครูปวดข้อมือแล้วนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค บัญชีแรกครับบัญชีเงินสด บัญชีเงินสดเนี่ยเป็นบัญชีอะไรโลก สินทรัพย์ใช่ไหมเพราะว่าเงินสดเนี่ยมันคือ เงินที่เราจะต้องเอาไว้ใช้ในกิจการนะครับดังนั้นเงินสดเป็นของเราเนาะเงินสดเป็นสินทรัพย์นะครับแล้วมันก็เป็นสินทรัพย์ที่ สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนได้รวดเร็วอะใช้แล้วหมดไปแน่นอนนะครับดังนั้นเงินสดก็จะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับดังนั้นเราก็จะเขียนคำว่าสินทรัพย์หมุนเวียนลงไป อ่าเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน โอเคเรียบร้อยครับบัญชีเงินสด ต่อไปบัญชีที่สองครับบัญชีเงินฝากธนาคารอ่า เงินฝากบัญชีเงินฝากธนาคารเนี่ยสถานะมันก็เป็น อ่าเป็นรายการเทียบเท่าเงินสดนะครับดังนั้นเงินฝากธนาคารก็จะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับเงินฝากธนาคารก็จะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน อ่ะต่อมาข้อสามครับค่าลิคาโลก ค่าลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะข้อสามค่าลิขสิทธิ์ครับผมค่าลิขสิทธิ์ก็จะเป็นกลุ่มของสินทรัพย์ที่มีอายุ เกินหนึ่งปีแน่นอนถูกต้องไหมลูกอ่าแล้วก็เป็นสินทรัพย์ที่ ไม่มีตัวตนด้วย intangible assets นะครับดังนั้นลิขสิทธิ์ก็จะเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน โอเคนะครับเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนใช่ไหม อาคารโลกอาคารโอเคอาคารเป็นสินทรัพย์ครับ เป็นสินทรัพย์แบบไหนโลก ใช้แป๊บเดียวหรือใช้นาน ใช้นานนะครับถ้าใช้นานก็จะเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ต่อมาครับเจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้าอ่าเจ้าหนี้การค้าคืออะไรลูก เจ้าหนี้คือภาระใช่ไหมอ่าเจ้าหนี้เป็นภาระแสดงว่าเป็นหนี้สินนะครับแต่มันเป็นหนี้สินที่ จ่ายเร็วหรือจ่ายช้า จ่ายเร็วนะครับดังนั้น เจ้าหนี้การค้าจะเป็นหนี้สินหมุนเวียน ต่อมาเงินกู้สองปีอ่าเงินกู้เป็นภาระถูกต้องไหมเงินกู้เป็นภาระเรานะครับดังนั้นเงินกู้ก็จะเป็นหนี้สิน จ่ายจ่ายภายในหนึ่งปีหรือจ่ายนานจ่ายสั้นหรือจ่ายนานจ่ายนานสองปีนะครับดังนั้นเงินกู้สองปีจะเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียน ต่อมาครับ เครื่องตกแต่งอ่าเครื่องตกแต่งโอ้ชื่อมันบอกอยู่แล้วเนาะเครื่องตกแต่งก็เป็นสินทรัพย์นะครับเครื่องตกแต่งก็พวกโต๊ะ ตู้เตียงนะครับ ทีนี้เครื่องตกแต่งเราใช้นานไหมลูกใช้นานแน่นอนเกินกว่าหนึ่งปีแน่นอนดังนั้นเครื่องตกแต่งก็จะเป็นสินทรัพย์แบบไม่ หมุนเวียน เพราะเราใช้นาน ต่อไปลูกหนี้ครับผม ลูกหนี้เนี่ยมีปัญหามากเพราะว่าหลายคนเนี่ยจะชอบคิดว่าลูกหนี้เป็นหนี้สินเพราะว่ามันมีคำว่าหนี้ นะครับแต่จะบอกเลยว่ามันมีคำว่าหนี้แต่มันไม่ใช่คำว่าลูกหนี้ก็คือคนที่จะเอาเงินมาให้เรานะลูกจำจำไว้ดีนะ ถ้าเราได้รับเงินจากคนคนนั้นนะเห็นไหมมันมันจะต้องมันได้ประโยชน์ในอนาคตนะครับดังนั้นลูกหนี้จึงไม่ใช่หนี้สินนะดอกไม้จันทร์ไว้เลยลูกสามสิบแปดดอกตรงนี้นะคือหลายคนเนี่ยเวลาเจอแบบฝึกหัดหรืออะไรเนี่ยชอบเอาลูกหนี้ครูไปอยู่กับหนี้สิน นะครับครูก็เน้นแล้วว่าไม่ใช่ลูกหนี้ครูไม่ได้อยู่หนี้สิน อย่าทำร้ายนี่อย่าทำร้ายลูกหนี้ครูเลย <laughs> นะ ย้ำอีกทีลูกหนี้ไม่ใช่หนี้สินนะครับใครที่มันเป็นแบบว่าเด็กหัดใหม่เด็กฝึกอย่างเงี้ยเพิ่งมาเรียนบัญชีอย่างเงี้ยชอบเอาลูกหนี้ครูเนี่ยไปอยู่หนี้สินอย่าใจร้ายกับลูกหนี้ครูครับ ดังนั้นลูกหนี้จะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับลูกหนี้ครูเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะอย่าใจร้ายกับลูกหนี้ครูนะครับ ต่อมาครับวัสดุสำนักงาน วัสดุสำนักงานคืออะไรลูก อะไรก็แล้วแต่ที่ใช้แล้วหมดไปใช้แล้วหมดไปนะก็คือวัสดุสำนักงานเช่นกระดาษปากกาดินสอนะครับหมึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันใช้แล้วหมดหมดใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งเช็ดเช็ดแล้วทิ้งเช็ดเช็ดเช็ดแล้วทิ้ง <laughs> เช็ดเช็ดแล้วทิ้งอย่างเงี้ยกระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยนะอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเป็น ของที่ใช้แล้วหมดไปนะครับเอากลับมาใช้ใหม่ไม่ได้นะครับเราจะเรียกว่าวัสดุสำนักงานบางทีเราจะไปเจอแบบฝึกหัดมันอาจจะเรียกว่าวัสดุสิ้นเปลืองก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นของพวกนี้ใช้แล้วหมดไปนะครับภายในหนึ่งปีแน่นอนนะครับดังนั้นวัสดุสำนักงานจึงเป็นสินทรัพย์ แบบหมุนหรือไม่หมุนโลก หมุนเวียนถูกต้องเพราะว่าใช้หมดภายในหนึ่งปีนะครับ โอเคนะครับสุดท้ายครับ เงินเบิกเกินบัญชี เงิน นะครับที่เรา ทำสัญญาไว้กับธนาคารโลกอ่ามันเป็นเงินที่เราทำสัญญาไว้กับธนาคารเนาะเราก็มีการพูดคุยกับธนาคารนะครับเราก็มีวงเงินเอ๊มันจะมีวงเงินของมันอยู่นะครับว่า ถ้าเราใช้เงิน ภายในเท่านี้นะครับแล้วแล้วเรา เงินเราไม่เพียงพอเราสามารถเบิกได้ไม่เกิน กว่าวงเงินเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นไอ้ช่วงเงินเบิกเกินบัญชีเนี่ยมันจึงเป็นภาระของกิจการนะครับเมื่อเบิกมาแล้วจะต้องคืนให้กับธนาคารดังนั้นเงินเบิกเกินบัญชีจึงเป็นสินทรัพย์เอ้ยโทษทีเป็นหนี้สินครับเป็นภาระ ซึ่งมันเป็นหนี้สินที่มีระยะเวลาการชำระเงินที่ไม่นานนะครับดังนั้นมันจะเป็นหนี้สินหมุนเวียน เพราะว่าระยะเวลาในการชำระเนี่ยไม่นานนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมสำหรับข้อที่ หนึ่งนะครับ